มันมาเสกได้ไงวะ ตัวได้ไงวะเนี่ย
ไม่รู้ดี
ในนี้มันมีโปรเล่นได้ด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวนี้ต้องมีอะไรไม่รู้ เนี่ยเห็นมันพิมพ์คำเนี้ยมาเห็นปะ เนี่ย my no หนึ่งอะไรเนี่ยแล้ว วันเนี้ยมันทำอะไรก็บอกว่าโปโปอะไรไม่รู้ ระวังโดนแบนนะพี่ไอ กูเสียวมากเลยเนี่ยกูอยู่ตรงเนี้ย มันทับไปปะ บุรพา เออถ้าทับไปไม่เป็นไรหรอก ใช่อะพรุ่งนี้บ่ายๆอะทักหา เข้าดิด ฮัลโหล อ้าวทำไมตายอ่ะ อ้าวทำไมตายอ่ะ
ทำไมตายอ่ะ